サプライズ世界中がドライブ Feeling high 目覚めるような。
ในหัวของเราเอง ก็รู้สึกหน่วงๆยังกับมีก้อนโคลนฝังอยู่อ้ายห่างเหอะเลิกคิดถึงมันดีกว่า เชื่อมโยงแล้ว โทษทีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันกำลังจะลองขับเป็นครั้งแรกเจ้าพวกปีศาจไปซิ่งกับฉันซะดีๆเดี๋ยวสมองฉันขึ้น top gear แล้ว นี่คิริโกะมาสไรเดอร์คืออะไรเหรอศัตรูมองฉันแล้วเรียกแบบนั้นน่ะ
ควบคุมตัวค่ะ
เนี่ย
มันเป็นหน้าที่ค่ะ งั้นขอคุมตัวกลับแผนกเลยก็แล้วกันที่สำคัญตอนที่พูดว่าคดียังไม่คลี่คลาย
เอ้ย
คือตัวคุณเองไม่ใช่เหรอรู้สึกเขาจะเข้าเกียร์แล้ว เกียร์เซลล์สมอง เครื่องอาจจะติดแล้วก็ได้ รอยมิวเรียกคุณโทมาริว่ามาสไรเดอร์เหรอเปล่ายิ้มค่ะ ไม่ได้ยิ้มอย่างแน่นอนซีมากเดี๋ยวฉันจับ
ว่ายังไงตัดสินใจจะเป็นนักรบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วออกวิ่งได้หรือยังล่ะ
ไม่
แน่นอนอยู่แล้ว คนที่ย้ายเธอมาอยู่แผนกสืบพิเศษเพื่อให้ทำงานได้ง่าย และคนที่ให้รถคันนี้กับเธอก็คือฉันเอง ไม่ชอบให้คนอื่นขับใช่ไหมล่ะงั้นเธอต้องขับตัวเองให้ชำนาญ Push start your engine ก็ไม่เลวนี่นะ Mask Rider Drive
เมื่อตะกี้ได้ภาพเจ๋งเลยฮะ เรามาแข่งกันซิ่งแข่งกันไง ว่าใครจะหาตัวคนร้ายเจอ และแปลงร่างล่ากวาดล้างด้วยความเร็วระดับมาไรเดอร์มาพี่สาวเราจะสวยแต่ก็แข็งกระด้างเกินไป ถ้าได้คู่เป็นฝั่งเป็นฝาแบบนี้ คราวนี้ผมก็วางใจได้สักที Good morning ว่างงานไร้ประโยชน์กันอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ คุณสวัสดีคุณฮองกันเจ เลิกเล่นสืบสวนคดีหลอกเด็กไร้สาระไปวันๆ แล้วเอาเจ้างั่งโอตตะคืนให้แผนกผมได้หรือยังต่อให้มีไอ้เจ้าหน้ากากปราบปีศาจมากหลายเด้ออะไรนั่นอยู่จริงสืบพิเศษก็ยิ่งกลายเป็นแผนกที่ไร้ประโยชน์เข้าไปใหญ่เลยไม่ใช่หรือไง
ต่อไปจะให้จัดการใคร มาสไรเดอร์ เหรอทำลายพวกพ้องของฉันสินะ ฉันคือแมชชีนเชสเซอร์ เป็นผู้พิทักษ์ของรอยมิวขนาดเดียวกัน ก็เป็นยมทูตด้วย ทั้งที่รู้แล้วว่ามนุษย์ไม่มีความชอบธรรมให้ปกป้องทำอะไรกันอยู่ การปกป้องรักษาชีวิตมนุษย์ คือหน้าที่ของมาสไรเดอร์ไม่ใช่เหรอ
คดีพยายามฆ่าที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่เกิดเหตุเกิดปรากฏการณ์ความเร็วหน่วงขึ้นด้วยยังไงล่ะ คนอะไรเสียมารยาทจริงนะคุณรินนะ คุณรินนะ อยากได้ภาพสักภาพจังเลย เป็นคนที่ดื้อน่าดูเลยนะเนี่ย
โอ้ยเอา อุ้ย
ความเร็วหน่วงคือสัญญาณบอกเหตุก่อนผู้ปีศาจออกโจมตีไง
ทีมของไอ้เจ้าชินโนสุเกะสินะชินโนสุเกะคราวนี้จะเล่นอะไรอีกอะ นายคิดว่าตัวเองกำลังพูดอยู่กับใครนะฮะ ตรวจให้ดูว่าเป็นฝีมือพวกปีศาจจริงๆแบบนี้ทุกคนดันมัวใจเย็นกันอยู่ได้ดีละเดี๋ยวเครื่องปิ๊บปิ๊บไปตรวจอีกรอบดีกว่าไม่ผิดแน่นายโทนากาวะนาโอกิคือตัวที่อาจารย์พูดถึงโลลี่โจโจ้จะแค่นั้นนะวันนี้ฉันได้เห็นหน้ามาสไรเดอร์เต็มๆเลยด้วยฉันจะไปหาเพื่อนฉันขอรถไปแล้วกันเอาละตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนกันนะวิญญาณของ เพื่อนของฉันนานๆทีเจอกันด้วยรอยยิ้มหน่อยสิเบรนฉันให้ร่างกายใหม่กับ029ไปเรียบร้อยแล้วนะน่าผิดหวังจริงนะ เพื่อนใหม่ของเราที่ว่า มาแล้วเหรอเชส
ว้าวไนท์แคชคิริโกจังเลือกใส่สีเสื้อใช้ได้แล้วนี่นาเพราะสีนำโชคของเธอในวันนี้ก็คือสีน้ำเงินไงล่ะเอาแล้วไหนๆก็จับพยอดนักโดดโทมาริจังกลับมาได้แล้วงั้นก็ประกาศเลยก็แล้วกันนะแผนกสืบพิเศษของเราจากนี้ไปก็จะต้องเข้าร่วมการสืบสวนสอบสวนคดีอย่างเป็นทางการกันแล้วล่ะเซ็งเป็ดทั้งงานนี้ ฮาร์ดคุณที่ชอบทำอะไรตามใจไม่ระวังแถมชอบทำตัวเด่นซะจริงนะเป็นไปไม่ได้ เรามีที่เพิ่มพลังแกร่งกล้าจะรู้สึกได้ไกลขนาดนั้นจะมีใครหน้าไหนมาปราบลงได้ยังไงอะยาสาไถดื้อให้ฮาร์ดหายไปสนใจหล่อนละทั้งที่ไม่มีใครจะทำตัวเป็นประโยชน์กับฮาร์ดได้มากกว่าฉันอีกแล้วแท้ๆเฮ้ยแกนะแกนะไม่ดี
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะสารวัตรออตตะ แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะกับประสบการณ์ความเร็วหน่วงครั้งแรกในชีวิตคดีคนตัวแดงเถือกแท้ๆแต่ทำไมตัวหนังสือเป็นสีเขียวเพราะฉะนั้น ได้เวลาเครื่องมือของฉันออกโรงอีกแล้วถ้าคนร้ายสร้างความเร็วหน่วงขึ้นมาจะต้องมีที่ที่จับสัญญาณได้แน่นอน เดี๋ยวเหอะอย่าเรียกแต่งตัวเพี้ยนๆสิ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ท่านฮาร์ด อย่าฝืนตัวเองเลยค่ะให้เจสจัดการแทนดีกว่า วิธีที่เบรนใช้มันไม่ดีพอเท่านั้นล่ะค่ะ เพราะ base โปรแกรมของ Proto Drive ไม่มีทางลบออกได้ดังนั้น ฉันจึงดัดแปลงแค่จุดเดียวก็พอ
รู้สึกว่าจะไปได้สวยสินะ <laughs> เฮ้ยการเรียกชื่อนั้นในที่แบบนี้เป็นเรื่องต้องห้ามไม่ต้องปิดบังหรอกเธอนะมีความรู้สึกอิจฉาอยู่ในตัวเองจิตใจด้านลบนะจะเปลี่ยนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้ได้สุดยอดนักรบที่จะจัดการขยี้มาสไรเดอร์ เจ็บเหรอความบันเทิงยังไงล่ะคริมยังไงซะมันก็ต้องถูกเอาไปทดลองกระตุ้นความเจ็บปวดรูปแบบต่างๆอยู่แล้วเอาหนังหน้าเจ้าโง่ที่ไม่เข้าใจคุณค่าของฉันมาใช้ ฉันจะได้รู้สึกสะใจเป็นของแถมไง ยังไงก็ไม่ใช่ที่ที่ฉันจะอาศัยได้อยู่แล้ว
シグナル変わる時 All we need is why.